นี่นะครับ การที่จะดึงยาง ดึงยางออกจากม้วนนะครับเนี่ย เราใช้ไขควงนะครับ ไปเสียบเข้าไปในรูนี่นะครับ ไขควงแล้วก็จับด้านหนึ่งไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะ ถ้าเราดึงดึงปุ๊บนี่มันก็จะหมุน เวลาเราตัดมันจะง่ายนะครับ ตัดได้ทีละเยอะนะครับ นี่ครับ ไขควงก็ประมาณนี้นะครับ เล็กๆนะครับ ที่เข้าไปในรู เวลาถ้าเราดึงค่อยๆ เขาเขาจะไม่หยุดนะ นี่
ทำสองอย่างที่ได้
นี่
เอาพี่มนต์พี่มนต์คุยกับช่างปองหน่อยว่ามันตรงไหนนะจุดจุดไหนนะที่ว่ากินเยอะอะ ทำอยู่ไม่มีอะไร ทำปกติแต่ตัวนี้มัน
นี่นะครับก็มันวิ่งเองนะครับเห็นไหม
มันมันกระเป๋ามันวาง
เรายังไม่ได้สาวเลยนะครับ ถ้าเราเอามือหมุนปุ๊บอย่างนี้มันก็จะเร็วนะครับ
จะแบบว่า ไอเนี่ยผ้ากระเป๋ามันจะโผล่
อืม นะครับ
จะ
มันก็จะลงประมาณนี้นะครับอ๋อ มีเส้นหนึ่งวิ่งเร็วกว่าหมดละ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เลื่อนเส้นนี้มา อืม ที่มันวิ่งเร็วเพราะว่ารูมันใหญ่นะแต่ถ้า เดี๋ยวถ้าถ้าตัวที่มัน ถ้าตัวที่มันแบบว่านี่คือผมถ่ายรูปด้วยมันก็จะช้าแต่ถ้าตัวนี้รูมันเล็กมันฝืดนะครับ อืม ถ้ารูมันฝืด ถ้ารูมันฝืดมันจะวิ่งช้านะครับแต่ถ้าเราใส่ยางสักสามอันนะ ตัวนี้รูมันเล็กนะแต่ถ้าตัวนี้รูรูที่เราแทง แทงเข้าไปตรงนี้ตัวนี้มันหลวมแต่ตัวนี้มันฝืดนะ ตัวนี้ ช่วงนี้ปั๊บ นี่เราก็มาจับตรงนี้ไปตัดมันจะได้ทีละสองเส้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหางมาด้วยตัดสี่เส้นพร้อมกันก็ได้นะครับ